เดี๋ยวผมเปิดเลยมึงรอก่อน เดิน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  เอา หัวตีแรงกันนะบอส โดนโดนโดน มาเชื่อเข้าสีเข้าสีเดียวกันมาเราเชื่อด้วย เอ้ยยินดีผมสิ โอเค เอาไหนเอาไหนแล้ว เอ้ยไอ้นี่ นี่นี่นี่ สอง สาม อีกรอบหนึ่ง หินครับหินสี่รอบ สาม สี่เอา โหดครับ เชื่อมเชื่อมเชื่อมโดนเชือกมาเชื่อม โอเค เอาไหนละ หินครับหิน อีกรอบ ครับ เชื่อมเชื่อมกันดอกบัว เอาเดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉยโอเค โอเคออนไลน์แล้ว หินครับหิน อีกรอบ โดดครับโดด แล้วก็เชื่อม หลอกกิจการเชื่อม เริ่มมีโอเค ออนแอร์แล้ว หินครับหิน อีกรอบ โอเคน่าจะไม่มีปัญหาแล้วหินครับหิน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  อีกรอบอีกรอบ โดด โหเชื่อมเว้ยมา เอาให้ตายเอาให้ตาย โอเค ออกฉากเลย